ค่ะวันนี้จะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ Les Beige ค่ะ Water Fresh Tint นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรองพื้นของ Chanel นะคะ ตัวนี้ของ Chanel ค่ะขนาดทดลองนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะมาตัดให้ดูนะคะ
ค่ะวันนี้จะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ
เล็บเบสตัดออกมาแล้วค่ะ
Water Fresh Tint นะคะค่ะวันนี้จะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ
นี่นะคะตัด
Les Beige ค่ะ Water Fresh Tint นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรองพื้นของ Chanel นะคะ ตัวนี้ของ Chanel ค่ะขนาดทดลองนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ข้างในจะมีแปรงแถมมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองมาแกะให้ดูนะคะว่าแปรงหรืออะไรยังไงคะนี่นะคะ นี่ค่ะ แกะแปรงมาแล้วค่ะ แปรงก็จะมีสัญลักษณ์ของ Chanel ติดข้างหลังนะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลยจ้า ตัวนี้ แล้วก็จะมีนี่นะคะ อันนี้เป็นตัวเบสรองพื้นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในซองอะค่ะ น่าใช้มากเลยนะคะ ยังไม่ได้ตัดนะจ๊ะตัวนี้ค่ะ แกะเลยเนาะ เนี่ยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวจะมาตัดให้ดูนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ตัดออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตัดมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองเทใส่แปรงนะคะ ว่าเนื้อมันจะเป็นอะไรยังไง ง่ายดีค่ะ คือการเทใส่แปรงนะจ๊ะ นี่ค่ะ เนื้อมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย ใสๆ เทออกมาเยอะๆเลย เนี่ย เนื้อมันจะเป็นใสๆ เห็นหรือเปล่า นี่นะคะ เนี่ย เนื้อมันจะเป็นใสๆอย่างเงี้ย อ่า เป็นใสๆประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะลองปัดๆให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็แต้มปัดๆใช้ หุยแปรงนุ่มมาก เนี่ย แปรงคือนุ่มจริงๆค่ะ แปรงคือแบบถ้านุ่มอย่างนี้คือแบบไม่ทำลายผิวนะจ๊ะ บอกเลยจ้ะว่าแปรงคือนุ่มมาก คือดีมาก เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ คือบอกเลยค่ะว่าแปรงคือนุ่มมากค่ะ เมื่อกี้เทไปนิดเดียวมันยังไม่พอนะ มันต้องแบบเทอีก เทไปเยอะๆเลยจะดีนะคะ เนี่ยค่ะ คือบอกเลยว่า เนื้อแบบ อื้อหือ เนื้อเป็นเนื้อแบบเนื้อเจลอะค่ะ แบบออกเจลเจลใสๆ แล้วก็จะเหมือนมีเม็ดแบบเขาเรียกว่าอะไร เหมือนมีเม็ดบีดเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะเนี่ย แปรงคือนุ่มจริงๆค่ะ บอกเลยจ้ะว่าแปรงคือนุ่มมาก นุ่มจริงอะไรจริงเลยจ้า เนี่ย พอเกลี่ยๆไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบเนื้อมันก็จะแบบเงาๆ อือหือ คือแปรงบอกเลยค่ะว่าไม่ทำลายผิวนะจ๊ะ